เอานะครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อีกแล้วครับ เอ พี คุกกี้รัน นะครับ เอ่อ ปัญหาหลายคนที่เล่นโปรคุกกี้รันแล้ว บางทีทำโปรเกินไปก็อาจจะโดนแบนก็ได้นะครับ อ่า หลายคนกำลังมองหาวิธีแก้โปรอยู่นะครับ เดี๋ยว เอ พี จัดให้นะครับ เร็วๆนี้ครับ กำลังค้นหาอยู่ครับ ของแบบนี้หาไม่นานหรอกครับ เดี๋ยว เอ พี จัดให้ครับ นี่ครับของ เอ พี แป๊บนึงครับ หลายคนก็ถามเหมือนกันนะครับว่า เอ่อ ถ้าโดนแบนแล้วโดนกี่วัน อ่า อันนี้ เอ พี ก็บอกไม่ถูกนะครับ บางคนแม่งเจ็ดวันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ขนาดบางคนโปรยังไม่ได้ใช้ นี่ได้สิบล้าน แม่งก็โดนแบน ไม่รู้เซิร์ฟเป็นเหี้ยอะไร เอาครับ เดี๋ยวไปดูในนี้ครับ เอ พี จะแชร์วิธีแก้โปรให้ครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะเขียน ไอ ดี